ทุกคนนี่เราอยู่ที่ N Coffee Dee ค่ะทุกคน นะฮะอันนี้เป็นช่องหลักนะครับทุกคนจะ เมื่อกี้เพิ่งจะเอ่อ อี พี แรกไปมา อี พี ที่สองโชคดีมากวันนี้เรามาร้านแล้วเจอเจ้าของด้วยทุกคนนี่นี่นี่ดูหน้าตาเจ้าของน่ารักไหมนี่เท่นะฮะเข้มข้นสมกาแฟแน่ๆเลยนี่อยู่ตรงนี้พี่พงษ์นะฮะไม่รู้พี่หรือน้องนะน้องเราแน่นอนหน้าเด็กกว่าเราอีกนะฮะนี่ฮะ อืม ที่นี่เขาแบบ expert เขาเรียก special เอ่อ specialist นะฮะเชี่ยวชาญนะฮะทุกคนบรรยากาศกันเองมากทำเลทองถนนอะไรนะถนนคลองหลวงเหรอ
คลองหลวงครับพี่
บางขันได้ไหมถ้าบอกใกล้ๆมามาเส้นบางขันธรรมกายนะทุกคน
ใช่ครับคลองหลวงบางขัน ใช่ครับคลองหลวงบางขันหน้าวัดพระธรรมกาย
ติด อ่าข้างๆก็ไม่ไกลนี่ตรงนี้เองใช่ไหมโรงเรียนคลองสองอยู่ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าตรงนี้ทางเข้าหรือด้านข้างอ่ะ
ใช่ครับใช่ ใช่ อ่าใช่ครับผมด้านหน้าเลยครับอันนี้ด้านหน้าของวัดพระธรรมกาย
อืม กาแฟเลิศกาแฟแท้เลยอ่ะอืม
ใช่มันจะมีกลิ่นของความเป็นผลไม้
อืม
ใช่ครับผลไม้สีม่วง
นี่ขนาดเราไม่คอกาแฟนะทุกคนถ้าคอกาแฟเขาจะต้องลงขนาดไหน
ดื่มง่าย
เลิศมากนะฮะ เลิศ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 นะฮะยังไงเป็นมายังไงไหนเล่าอีกรอบหนึ่งสิว่าทำไมถึงมาใจรัก ในการชงกาแฟชาให้ชาวโลกเขาอืม
ๆอ่าเริ่มต้นจากเริ่มเริ่มดื่มเองก่อนครับ
อ่า
ใช่เริ่มดื่มเองแล้วชอบ
อืม
ใช่แล้วที่บ้านคุณพ่อคุณแม่
อืมอืม อืม
น้องภรรยาดื่มหมด ใช่
อืม
ก็เลยพอย้ายจากประตูน้ำมาอยู่ตรงนี้ก็เลยคิดว่าหาธุรกิจทำสัก่
อาเป็นครอบครัว
เล็กๆใช่หาธุรกิจครอบครัว
จ้ะ
ใช่เล็กๆก็เริ่มเริ่ม
อ่าครอบ จ้ะ
ศึกษา
อ่า
เริ่มเรียนใช่ขอคำแนะนำจาก
ครับ ที่เราชอบกินอ่า
ครูบาอาจารย์ที่ที่สอนใช่ครับ
แล้วกาแฟนี่มันเป็นสมุนไพรมีสุต่อสุขภาพด้วยเนาะ
ใช่ครับแต่จริงๆการดื่มกาแฟคือดื่มเพื่อสุขภาพ
แต่ ใช่
ใช่แต่ดื่มมากไปมันก็ทุกๆอย่างอะครับพี่ดื่มแต่พอดีใช่ครับ
อ่า ใช่ แต่บางคนก็ชอบแนวแบบหวานละมุนหวานระดับของเขาแล้วแต่คนเนาะ
อ่าอันนั้นอาจจะเป็น taste ของคนดื่ม
อ่า
ใช่ครับ
อืม
บางคนก็ชอบเข้มๆขมๆบางคนก็ชอบโทนผลไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
บางคนก็ชอบ mix กับนมกับไซรัปต่าง
อืมใช่ใช่ใช่บางคนบอกว่าอะไรที่ไม่หวานนะเขาบอกว่าเขาจะไม่กินไม่เป็นเขาจะรู้สึกเหมือนไม่อร่อยฉะนั้นเนี่ยกาแฟบางทีมันก็ วัดใจเนาะว่าใครจะเอาสุขภาพมากเลยกว่าความอร่อยไงบางทีมันก็ต้องนิดนึงอ่ะธรรมชาติกาแฟมันต้องมีความขมสิ
ๆใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับกาแฟก็ต้องมีเปรี้ยวหวานเค็มขม
อ่ากาแฟสด อืม
อ่า
ใช่ไหมฮะนี่ฮะทุกคน นะฮะรสมาก
จะดื่มง่ายๆนะครับเป็นกาแฟที่ดื่มง่ายๆสดชื่นสดชื่น
อืม อืม
ครับ
นะฮะแล้วกาแฟนี่มามาจากแหล่งไหนบ้างฮะที่นี่ยังไง
อ่าที่ร้านผมตอนนี้จะ base ตัวหลักเลยจะเป็นบราซิลครับ
อ่า
อ่าแล้วก็ signature เนี่ยตัวที่พี่พี่พี่ม่อนดื่มอยู่นะครับก็จะ
ครับ
เป็นเอธิโอเปียยากาเชฟ
อืม
นะครับแล้วก็อีกอีกโถหนึ่งก็จะเป็นโคลอมเบียที่เป็น เอ่อเม็ดที่มีประจำนะครับอยู่สามเมล็ด
เออ
ครับแล้วก็มีเวียนเวียนมาเรื่อยๆเพราะว่าผมเสิร์ฟกาแฟมีทั้งเครื่อง espresso machine แล้วก็ drip ด้วย
อืม
ใช่ครับ
ซึ่งคนที่ชอบกาแฟเนาะหลงรักกาแฟเนี่ยต้องมาร้านนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ ครับใช่
นี่ขนาดแบบว่าสารภาพโดยตรงนะปกติกินกาแฟไม่เก่ง
จ้ะ
แต่พยายามจะจะหาร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักเนี่ยหาบอกต่อ
ดื่มยากไหมพี่ดื่มดื่มแล้วเป็นไงบ้างกาแฟ
ชอบ
ครับ
เพราะว่ามันมีความเป็นไม่หวานด้วยไง
จ้ะแล้วก็มีความเป็นผลไม้
ถ้าหวานนี้มันก็ต้องจะอีกแนวหนึ่งอ่าใช่ชอบชอบชอบเลยชอบเลยทุกคน
ครับผม
นะฮะเป็นมีความเป็นสุขภาพ healthy healthful อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนนี้
ใช่ตอนนี้ตอนหลังๆมาจะเป็น
อ่า
ผู้บริโภคจะเป็นจะนิยม healthy
อา
ใช่
ใช่ใช่อันนี้เป็นชา
ชาเขียวมัทฉะ
ชาเขียวมัทฉะซึ่งเราจะชอบชา
ครับ
อ่าซึ่งเราจะชอบชาอยู่แล้วไง
ชิมดูครับคุณ
อา อืม อืมเห็นไหม พอความมีความหวานนำเข้ามาแล้วก็จะแบบว่าอีกแนวหนึ่งไง
ใช่
อา แต่นี่หวานเข้มข้นนะ เนี่ย
คืออันนี้จะเป็นถ้าเป็นที่พี่ม่อนดื่มจะเป็นสูตรของที่ร้านก็คือจะหวาน
หวานเข้มข้นหอม หอมชา
หวานน้อยไม่ได้หวานมากหวานปกติอะครับพี่ใช่
อืมอืมอร่อย
แต่ที่ร้านหวานปกติจะเสิร์ฟเป็นหวานน้อย
อร่อยมากทุกคน
ครับพี่
อร่อยมากแต่จริงๆแล้วใครมาที่นี่นี่สามารถ search หาใน Google ได้นะ N Coffee Dee ก็จะรู้เลยปักหมุดมา
ใช่ครับ ใน Google Map ชัดเจนครับพี่
อา อืม
ใช่ครับ
นี่อยู่ในพื้นที่ของปทุมเนี่ยนะแล้วรู้ตัวมั้งไหมว่าจังหวัดปทุมเป็นจังหวัดที่แบบ น่าภูมิใจมากเป็นเมืองการศึกษาด้วยนะมหาลัยก็เยอะตลงตลาดฟิวเจอร์พาร์คก็ใหญ่ที่สุด
เอ่อ ครับ
ศูนย์การค้าวัดก็ใหญ่ที่สุดวัดดังๆเยอะ
ใช่
แล้วก็ ล้วนแต่เป็นของดีเมืองปทุมเนาะขึ้นชื่อว่าแถวเราอยู่ในโซนรังสิตเนี่ยเนาะ
ใช่ ก็โซนคลองหลวงครับ
ที่เนี่ย คลองหลวงอาก็ไม่ไกลจากในส่วนของรังสิตคลองหลวงคลองคลองหนึ่งคลองสองไล่มา
ใช่ ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ N Coffee Dee นี่ก็เป็นของดีของดีของปทุมของรังสิตนะทุกคนต้องมาค่ะเพราะว่ายิ่งน่าสนับสนุนตรงที่ว่าพอมารู้ว่าทำด้วยใจรักเนาะ
ขอบพระคุณครับ ครับ
แล้วก็ความเป็นครอบครัวแล้วก็บรรยากาศแบบกันเองมาแล้วเพราะบางทีเวลาเราบอกตรงไม่ได้ไม่ได้อย่างงู้นอย่างงี้งั้นไปบางบางร้านเราจะรู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนกับไม่คุ้นเคยแต่พอมาที่เรารู้สึกเออกันเอง
ที่นี่ไม่ใช่เป็นเฉพาะพี่ม่อนนะ
นะฮะ
ลูกค้าทุกคนที่นี่ผมออกมานั่งคุย
ชอบ
ออกมาทำให้ลูกค้าคิดว่าที่นี่เป็น Family
อาอืม
ใช่ มีคอนมีมีความเป็น Family สามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่อง
ครับ กันเอง
ใช่ครับ
ใช่เหมือนเวลาเวลาเราไปที่ไหนเนี่ย เราไปอะบางทีเราอยากได้ความเป็นส่วนตัวก็จริงแต่เราก็อยากได้ก็อบอุ่นจากเจ้าของจาก
ครับ ใช่
จาก เขาเรียกว่าอะไร ร้านอะจากร้านไม่เหมือนเราไปพักโรงแรมไงบางทีอุ้ยมีกล้องวงจรปิดติดเต็มเลยเราจะรู้สึกเหมือนกับแบบว่าอุ้ยส่วนตัวหายไปไหนหมดเพราะจริงๆมันเป็นความปลอดภัย
ใช่ ส่วนตัวผมเอง ใช่ส่วนตัวผมเองผมคิดว่ากินกาแฟแล้ว
อืม
เราได้คุยได้พูดได้คุยกันอย่างเงี้ยได้แชร์ประสบการณ์กันผมว่าผมว่า
ใช่ ใช่ อ่า เนาะ
happy แต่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 ถ้าเกิดว่านั่งกินกาแฟแล้วกินคนเดียวอยู่คนเดียว
ใช่ <laughs> ครับแล้วอย่างน้อยๆได้ได้มิตรภาพและที่สำคัญคือได้เพื่อนใหม่ๆได้นะได้เพื่อนใหม่อย่างน้อยเนี่ยฮะเป็นเจ้าของธุรกิจ
ใช่ ใช่
<laughs> ของร้านเองเลยทุกคน
ครับผม
อร่อยมากทุกคน อร่อย อืม
เดี๋ยวจะมีขนม
อืม
เดี๋ยวเอาขนม
กาแฟฮะกาแฟก็ออกแบบแก้วแบบว่า
ใช่แก้วสีดำนะครับพี่พี่
<laughs> เก็บ เก็บไว้ได้นะเนี่ยเออแก้วเท่เลย อืม อร่อยทุกคน ทุกคนเราออกมาข้างนอกบ้างนะฮะทุกคนนี่ บรรยากาศแบบนี้เลยฮะถนนคลองหลวงนะจ๊ะบางขันธรรมศาสตร์รังสิตก็ไม่ไกลจากมอกรุงเทพนะ นะฮะนี่แนวแนวแบบคลองหนึ่งคลองสองคลองสามคลองสี่ไล่มาก็สามารถที่จะมา enjoy ที่ Coffee N Coffee Dee ได้นะฮะทุกคน นี่ฮะ
ว่า ถ้ามีเพื่อนที่จะตาย